น้ำเต็มทุ่งเต็มท่าแล้ว บ่ายสองโมงสิบเอ็ดนาทีละ โอ้ย หม่องที่สตองวินมาว่ายน้ำเล่นที่นี่ จำได้บ่น้อเนาะ ปีนี้ข้าวบ่งามคือปีที่ปีหกเจ็ดอ่าปีหกหกที่เฮามาปั่นจักรยานแล้วก็มา พักอยู่บ้านผม อ่านั่งเล่นอยู่เทิงเถียงนาน้อย เอ้ย น้ำเต็มทงเต็มท่า ปีนี้น้ำมาละ อ่า พอมาก็ไหลรัวไหลลวงแล้วแบบนี้ละ แบบนี้ละแบบนี้ละ กำลังย่างลุยน้ำเนี่ยท่วมหัวเข่า อ่า ตอนนั้นเดือนกันยาช่วงกลางเดือนวันที่สิบห้าสิบหกกันยา ที่มาเที่ยวบ้านผมกันมาปั่นจักรยานพิชิตมอเห็นข่าวกัน นะหม่องนี้เลยผมจำได้ ก็ต้องวินมา เล่นน้ำ ปีนี้น้ำ บ่หลายปานใด ข้าวก็บ่งามปานใด แต่คิดว่าก็พอสิได้กินอยู่ เป็นพันธุ์ข้าวอีเตี้ยหว่านเอา มันก็เลย มีหญ้าท่วมหลาย โอ้ย กล้วยกะ แช่อยู่กับน้ำ พื้นที่มัน น้ำท่วมขังละ เฮ็ดให้กล้วยตกละโลก แบบนี้เลยบรรยากาศอยู่กับบ้าน ก่อนสิเดินทางกลับศรีราชาในช่วง ประมาณสัก บ่ายสาม น้อยๆพุ่นละ ฮะ กล้วยนี่แค่นี้เป็นจั่งใดน้อ ว่ามันเต็มบันไดเว้ย ว่ามันเต็มบันได ฮะ กล้วยแค่นึง อันนั้นก็บ่ทันเต็มบันไดดอกแต่หัวปีสุดแล้ววะ ฮะบรรยากาศอยู่กับไร่กับนากับบ้าน แบบนี้เด้อ หมู่เฮา